พามากินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลีไม่จำกัดเวลา
ตกแต่งร้านสไตล์แคมปิ้งน่ารักน่ารักมุมถ่ายรูปเพียบ
เปิดเพลงเกาหลีแบบแดนกระจาย กินได้หมดนี่แค่ 359 โบพามาอยู่ที่BANGABANGA Korean BBQ ปิ้งย่างแบบคุ้มค่าจัดเต็มวัตถุดิบดี
มาร้านแบบนี้สาวกเกาหลีแบบเรารีบพุ่งตัวมาไลน์เครื่องเคียงก่อนเลย
มีให้เลือกหลายอย่างเลยมาร้านแบบนี้มันต้องเต็มโต๊ะ น้ำจิ้มก็เรียกว่ามาครบจะซัมจังน้ำจิ้มงาหรือเพเซมน้ำจิ้มสุกี้ก็มี
แต่ขอแนะนำเกลือน้ำมันงาคือที่สุดของวงการนี้
พามาดูเนื้อสัตว์กันต่อ
มาแบบชิ้นหนาๆที่ถูกต้อง
สายหมักไม่หมักมีหมด
ลูกชิ้นไส้กรอกเห็ดเข็มทองพันเบคอนจัดเต็ม ส่วนทางนี้ต้อง3ชั้นเท่านั้นที่จะเยียวยาทุกสิ่ง ย่างฉ่ำๆแล้วหั่นให้พอดีคำกินคู่กับใบงาเพิ่มเครื่องเคียง
สุดยอดมาก สิ่งเดียวที่จะทำให้ลุกขึ้นมาวิ่งได้คือการกิน3ชั้นได้เยอะขึ้น
ทีเด็ดคือไส้ย่างอบอวบ
โคตรดีโคตรดีแล้วโคตรดี มา4คนทุกคนให้เต็ม10ไม่มีหักของกินเล่นอีกเพียบนี่ว่ามากินคิมมาดีจิ้มซอสตอกก็คุ้มแล้วนะ แต่คอนชีก็ต้องสั่งหวานนัวๆยืดๆและยืดเส้นยืดสายยืมต้มเส้นรามยอนกันก่อน
DIY ได้ตามชอบเลย
ส่วนน้ำ refill บวกเพิ่ม